ใส่น้ำลงไป บอกว่าวิธีการหุงนะ ง่ายๆเลย ใช้นิ้วของคุณนี่แหละ จิ้มลงไปแล้วก็กะ ก็นำไปใส่หม้อหุงข้าวได้เลยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วคุณขึ้นมาทำไมอ่ะ
อยากขึ้นด้วย
กดที่หม้อหุงข้าวธรรมดาแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขอติดรถไปด้วย
ก็รอยกนิ้วโป้งแหมหันมายิ้มแป้นแล้วก็บอกว่าสุกแล้วค่ะ
มี คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันสบายดี
เป็นอะไรครับ
ไม่เป็นอะไร สบายดี
มีใครทำอะไรร้ายมาหรือเปล่า
ไม่มีใครทำไม่มีใครทำ
เอาแล้วเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่มีใครทำ
คุณขึ้นมาทำไมครับ เป็นอะไรครับเนี่ย
อยากไปด้วย
ไปไหนครับ
ขอติดรถไปด้วย
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปด้วย ขอไปด้วย
ไปขึ้นมา ยังไง
สภาพจะเป็นแบบไหน เขาบอกว่าวันนี้ผมจะมาหุงข้าวให้ดูครับแหมแล้วก็มีการถ่ายด้วยนะคะว่าจิ้มลงไปแล้วก็กะระดับน้ำนะดูว่ามีแค่นี้
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยครับตอนนั้นกำลังไปไหนพี่แล้วมีป้าคนนั้นเขาเปิดรถขึ้นมาเขาว่ายังไงบ้างตอนนั้น
ก็พี่กำลังจะกลับบ้านตอนนั้นเกือบ5 ทุ่มละ อยู่ที่พัทยาเหนือ
ครับ
ติดไฟแดงอยู่พัทยาเหนือ กำลังจะเลี้ยวขวาออกสุขุมวิท
ครับ
อยู่ดีๆก็มี พี่ผู้หญิงป้าผู้หญิง วิ่งขึ้นมาบนรถเลย
ครับ
ผมก็ตกใจเลย ว่าเอาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
คิดตอนแรกคิดว่า ป้าเขาอาจจะโดนใครทำร้ายมาอะไรหรือเปล่าเพราะเหมือนหนี
อืม
เหมือนเป็นอะไรมาหรือเปล่าเงี้ยครับก็เลยจะถามย้ำป้าเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
มีใครทำอะไรไหม
ครับ
เราจะได้พาป้าออกจากตรงนั้น คุยไปคุยมาก็ เหมือนป้าเขา งงง
อืม
ทีนี้จังหวะก็พยายามจะคุยคุยยื้อเวลาเพื่อที่จะให้ไฟเขียวแล้วพอดีมีป้อมตำรวจอยู่ด้านหน้าพอดี พอไฟเขียว ผมก็ขับไปที่ป้อมไปให้ตำรวจเขา ช่วย
อืม
แล้วก็ ตำรวจเขาก็ มาเรียกป้าเขาลงไปคุย
ครับ
ประมาณเนี้ยครับผม
อืม รู้สึกว่าป้าเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนตำรวจก็ประมาณว่าเหมือน ป้าแกสติไม่ค่อยดีแต่ป้าเขาแต่งตัวดีเลยนะแต่งตัวปกติเลยนะ
อืม
เราก็พยายามจะคุยว่าป้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
บอกไม่ถูกอ่ะป้าเขาเหมือนคุยไปวกไปวนมาวกไปวนมาประมาณเนี้ยครับผม
อืม แล้วพอเราเจอเหตุการณ์นี้เรารู้สึกไงครับ
ตกใจ <laughs> ตกใจตกใจมากเลย
อืม เจอเหตุการณ์นี้เรารู้สึกไงเนาะพี่
ก็ผมก็ ตกใจรู้สึกตกใจเลยคือเป็นผู้หญิงด้วยแล้วดึกด้วยเกือบ5 ทุ่มละ อยู่ดีๆวิ่งขึ้นรถมาอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลย ไปให้พี่ตำรวจเขาช่วยเหลือประสานงานต่อให้ตามหาติดต่อญาติดูประมาณเนี้ยครับ
ก็เห็นว่าตอนแรกที่ขึ้นมาเขาบอกว่าเขาถามพี่ถามเขาใช่ไหมว่าจะไปไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไรครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมก็งงมากเลยไปเรื่อยๆเออ
เขาบอกไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไปไหนก็เลยพาไปโรงพัก
ผมก็เลยพยายามจะคุยถ่วงเวลาเพื่อที่จะให้ไฟเขียวเพื่อที่ไปให้ตำรวจเขาตามหาต่อเนี่ยครับตามหาญาติดูแล้วดึกแล้วด้วย
ครับ
น่าจะอันกลัวอันตรายอะไรด้วยครับผม
ครับในเบื้องต้นนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรับไปดำเนินการต่อตามหาญาติต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ฝากตำรวจว่าให้พี่ตำรวจเขาดูแลต่อให้หน่อยนะครับตำรวจเขาก็เดี๋ยวเขาจะประสานงานต่อให้ครับผม